งานเข้าอีกแล้วเบียร์พร้อมพงษ์ขึ้นโรงขึ้นศาลพี่น้อง พบกับPRADA PAZAB ไปแล้วในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์อีกเก่าเนาะสำหรับมื้อนี้อ่าผู้ใดเข้ามาเนาะเฮามีเรื่องราวเม้าท์มอยสำหรับเบียร์พร้อมพงษ์ที่ขึ้นโรงขึ้นศาลพี่น้องผู้ใดเข้ามาเนาะก่อนที่เฮาจะเว้าเรื่องของข่าวนี่นะพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮาลงช่องนี้เนาะเป็นข่าวแบบว่าการเล่าข่าวพูดข่าวเม้าท์มอยจังซี่พี่น้องอ่าสำหรับเบียร์พร้อมพงษ์มื้อนี้มาบอกสู่ฟังเพราะว่ามีเรื่องหยังก็คือวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนาะยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาผู้ดีปีขึ้นโรงพักอยู่จังหวัดขอนแก่นที่มีคนโทรเข้ามาอ่าโทรเข้ามาด่าแบบแรงมากว่าซั่นหลายเทื่อแล้วบ่แม่นเทื่อแรกพี่น้องก็เลยแบบว่าอดอั้นบ่ได้อดใจบ่ไหวอ่าก็เลยต้องไปแจ้งความไว้เนาะเพื่ออ่า save ตัวเองด้วยจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าข่าวข่าวแบบว่าอุ้มมันมากแล้วก็ต้องติดตามห้ามพลาดต้องดูให้จบคลิปนี้เฮาก็จะได้รู้เรื่องราวเป็นไปนะพี่น้องแต่ผู้ใดฟังแค่นี้ก็หายไปเลยก็จะรู้ว่าเรื่องราวของเบียร์เป็นจังไดเนาะอ่าผู้ใดที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะของเบียร์พร้อมพงษ์ก็ต้องติดตามแต่ผู้ใดอยากรู้แล้วนะว่าข่าวคราวเป็นแบบใดอ่ะตามPRADAมาฟังกันเลย มาแล้วพี่น้องข่าวเม้าท์มอยคนดังออนไลน์ไม่ปล่อยไว้ลอยนวลวสันเบียร์พร้อมพงษ์ลูกทุ่งอีสานเสียงคุณภาพคับแก้วค่ายแกรมมี่โกลด์เนาะล่าสุดปล่อยซิงเกิลเพลงแนวหมอลำเพลงแรกที่เฮ็ดเองวสันพี่น้องกับเพลงที่มีชื่อว่าเจ็บกว่านี้กะแมนตายเนาะแฟนแฟนแฟนคลับ เอฟ ซี ชอบมากยอดวิวกะลังไหลเข้ามานะพี่น้องแต่ว่าล่าสุดวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาได้โพสต์รูปขึ้นโรงพักที่จังหวัดขอนแก่นพร้อมโชว์ใบแจ้งความว่าสั่นลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยทำเอาแฟนๆตกใจเกิดอิหยังขึ้น <laughs> เบียร์แคปชั่นว่าเหตุงานอยู่ดีๆกะมาโรงพักดื้อๆดื่นๆโทรมาด่าทอว่าสั่น ทำให้เสียหายเด้อเพิ่นว่าสั่นอันนี้ผิดกฎหมายเด้อว่าสั่นอ่าล่าสุดผู้กำกับเนาะกำลังตามให้อยู่เด้อ <laughs> ส่งข่าวพี่น้องเด้อครับเป็นแบบเบียร์พร้อมพงษ์ถึงเวลาต้องจริงจังสักทีปล่อยไว้ก็ไม่หยุด
เบียร์พร้อมพงษ์ก็เผยว่าพอดีมีคนที่บ่รู้จักกันเลยแม้แต่นิดเดียวว่าซั่นโทรมาด่าด่าแบบรุนแรงมากอันนี้ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนมันหลายเทื่อแล้วอีกอย่างกะกลัวเนาะแล้วก็ย้านนำทั้งตัวเองและคนรอบข้างครอบครัวก็กลัวเหมือนกันไม่ปลอดภัยด้วยผมก็เลยไปที่โรงพักเพื่อเขาแจ้งความ เพื่อความปลอดภัยเพื่อเขาจะมาเฮ็ดอิหยังบ่ดีกับเฮาอีกเนาะเฮาก็อยู่ในที่แจ้งนำมันก็เป็นตาย้าน แต่ล่าสุดทางผู้กำกับที่คอยดูแลผมเนาะเวลามีเรื่องอีหยังแบบนี้ก็ต้องรีบดำเนินการเร่งติดตามตัวเพื่อเข้าเจรจา ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆศิลปินดาราทุกคนเนาะให้ระมัดระวังโตนำแน่เพราะสมัยนี้คนเรารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจให้ระมัดระวังไว้ดีที่สุดว่าซั่นงานนี้ เอฟ ซี ต่างเข้ามาเม้นแล้วก็แชร์ออกไปอย่างมากมายบอกว่าเบียร์พร้อมพงษ์ทำถูกแล้วต้องเฮ็ดจริงจังว่าซั่นต้องเอาให้จริงจังแล้วทำงานอยู่ดีๆกับโดนคนโทรมาด่าว่านะแบบเสียหายหากปล่อยไว้ก็คงบ่จบอย่างแน่นอนต้องดำเนินตามกฎหมายอ่าสุดท้ายนี้ก็เป็นข่าวเม้าท์มอยคนดังออนไลน์ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน
จังใดนะพี่น้องนี่คือข่าวเนาะสำหรับเบียร์พร้อมพงษ์ที่เป็นนักร้องเสียงดีหนึ่งคนและกับปล่อยซิงเกิลใหม่แนวหมอลำให้พี่น้องได้ฟังกันอ่าหลายๆคนก็ชื่นชอบแล้วก็บอกชอบมากเพลงแบบนี้เนี่ยเจ็บกว่านี้กะแม่นตายเนาะสำหรับเพลงใหม่ของเบียร์พร้อมพงษ์อ่ะจะได้ช่วงนี้เนาะอย่าลืมนะดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะว่าช่วงนี้คือ โควิดเนาะ <laughs> โควิด สิบเก้า หรือว่าโควิดของเรานั่นเองก็ยังไม่ซาเนาะตอนนี้คือยังมีการระบงระบาดอยู่นะพี่น้องอ่าที่สำคัญเราก็ต้อง save ตัวเองเนาะ save ตัวของเราด้วยแล้วก็ save โลก <laughs> เพิ่นว่าเนาะอ่าแต่เราจะไปซื้อคงซื้อของเข้าหงเข้าห้างแล้วว่าไปซื้อของกับพงกับข้าวก็รีบไปรีบกลับที่สำคัญเนาะก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสเนาะแมสอ่าผ้าปิดปากปิดจมูกไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นแบบผ้าก็ได้เนาะหรือว่าเป็นแบบว่าอนามัยก็ได้นะพี่น้องอ่าก็สามารถที่จะใส่ทุกครั้งที่สำคัญอย่าลืมล้างเจลเนาะเจลแอลกอฮอล์ฉีดๆพ่นเนาะอ่าแล้วก็ไปซื้อของซื้อของอ่าจะเข้าห้องเข้าห้างก็สิมีการสแกนไข้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเราต้อง save ตัวเองอ่ามาบงมาบ้านก็รีบล้างมงล้างมืออาบนงอาบน้ำก็ได้นะพี่น้องต้องรีบ save ตัวเองพยายามรีบไปรีบกลับก็แล้วกันเนาะสิ่งสำคัญมันก็เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ถึงไม่รู้ว่าแต่ละคนไผเป็นบ่เป็นแน่มันมีระยะรอคอยสิบสี่มื้อพี่น้องอ่าสำหรับโรคของโควิดเนาะและที่สำคัญทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนอกจากโรคโควิดแล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคไตโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตมีเบิดนะพี่น้องอ่าถ้าเราวิตกกังวลอ่าเขาเรียกว่าวิตกกังวลจนเกินไปก็จะทำให้เราเกิดความเครียดเนาะถ้าเครียดกับเป็นโรคซึมเศร้าไปจังซี่นะเออเดี๋ยวก็โทรไปหาที่สุขภาพจิตก็บ่ดีเลยพี่น้องอ่าพยายามเขาเรียกว่าการจะตกกันแล้วกันทุกคนเป็นได้เนาะ ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะอยู่ในโลกใบนี้ ในในเรื่องราวของสุขภาพแบบไหนมันแตกต่างกันออกไปนั่นเองเนาะอ่าสำหรับวันนี้เนาะอ่ากะเวลาเบิดแล้วพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขกันแล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีเรื่องเมาส์ศิลปินคนไหนแล้วก็คนดังคนใดสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย